Whoa, yeah. I love you more than I can say. I love you twice as much tomorrow. Oh, love you more than I can say. Oh, yeah. I'll miss you every single day. Why must my life be filled with sorrow? Love you more than I can say. Oh, don't you know I need you so? Oh, tell me please, I gotta know.
มือทำไม
ตอนนี้เราอยู่กันที่รูปปั้นอ่า ในเรื่องไอ้นี่นะคะ ที่เกาะนามิ นี่
Oh, yeah. I miss you more than I can say.
กวนมินโฮ
อันนี้ก็เป็น อ่า ต้น ต้นอะไรนะ ต้นแปะก๊วยปะที่เขาบอก เออ นี่ก็เป็นวิว
อืม
เป็นวิวสวยๆ
สวยไหมคะหน้าไม่ได้แต่งเลยค่ะ
หน้าเริ่มๆอืมไปตอนนี้เดี๋ยวเราก็ ไปที่เรือแล้ว
นี่เราวงงี้เปล่า
ไปที่เรือนะ
อ่า
อาถือตรงนี้ให้หน่อย ก็จะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูเรื่อยๆ
ปากจัง
นี่ก็เป็นที่เขาผิงไฟกัน
อ่าเย็นดีจังเลยค่ะ ยอด
ดูมือดิเย็น
เย็นมากๆเลยค่ะ โอ
อันนี้ก็เป็น
้
coffee shop
ระวังลื่นนะ
นี่ เห็นป้ายตรงนั้นป้าที่ อ่า เรื่องอะไรนะ เรื่องอะไรวะ เรื่องอะไรไม่รู้
คนมินโฮ
ตอนนี้เรา ได้เวลา ไปเล่นสกี โหเราทำไม
เออ
โอ้ยหนาวมาก
มาแล้วไม่ได้เล่นเขาแบบมาแล้วไม่ได้มาเกาอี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 
เดี๋ยวถ่ายเป็นระยะ
ระวังลื่น
นี่ก็เป็นน้ำตกอะไรไม่รู้ แต่สวยดี นี่ร้าน ข้างทาง เขาก็นั่งผิงไฟกัน อ่ะแม่ไปยืนตรงนู้นหน่อยนึง
More than I can say.